สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียง มาติดตามการออกดอกของลิ้นจี่ นพ.1 พี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่เฮ็ดลิ้นจี่ นพ.1 เฮ็ดยากที่สุดพี่น้อง ถ้าสะสมตาดอกมาบ่เพียงพอ ก็บ่พร้อมสิออกดอกพี่น้อง ปีนี้ก็ต้นหนึ่งออกดอกซีกเดียวพี่น้อง 50% ของต้นพี่น้อง บางต้นก็บ่สามารถที่ให้ออกดอกได้พี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เฮ็ดกิ่งตอนให้ลูกค้าพร้อมพี่น้อง ก็ต้นใดที่เฮาไปตอนกิ่งไว้หลายๆ เขาสิบ่ออกดอกพี่น้อง ต้นนี้ก็บ่ได้ตอนกิ่ง เพราะว่าตอนไปก่อนแล้วพี่น้อง นี่ครับ ซีกนี่สิเป็นใบพี่น้อง นี่ครับ มีทั้งใบมีทั้งดอกควบคู่กันไปก็ เพราะว่าความชื้นในอากาศสูง หนาวก็บ่สม่ำเสมอพี่น้อง วันนี้ก็อัปเดตวันที่ 17 พี่น้อง ก็ความชื้นในอากาศน้อย หนาวมาพี่น้อง ที่จริงหนาวต้องหนาวต่อเนื่อง การเฮ็ดลิ้นจี่ก็สิง่ายพี่น้อง นี่ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะพี่น้องเนาะ การให้สะสมอาหาร บ่แม่นจะสะสมทางใบก็บ่ได้เลยพี่น้อง เราต้องสะสมทางดินพร้อมพี่น้อง ทางดินมีหยังคือ ปุ๋ยสะสมตาดอก 8 24 24 พี่น้อง ใส่เข้าไป อย่างต่ำต้นละ 2 กิโล ต้นใหญ่ๆ นี่ครับ ตอนนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยสะสมตาดอกพี่น้อง ใส่ฉีดเอา แต่ปุ๋ยทางพื้นผมเน้นขี้ไก่ ก็มีทั้งใบ มีทั้งดอก ถ้าอากาศร้อนแฮง ใบสิกลืนดอกไปเลยพี่น้อง ก็นี่ก็เริ่มหนาวมาซอย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง นี่ก็หนาวลงมาซอยเฮาจักหน่อย ได้ยินข่าวว่าหนาวมาวันที่ 21 22 หนาวสิมาซอยอีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าโชคดีไปพี่น้อง นี่ครับ มีทั้งใบมีทั้งดอก ถ้าหนาวถอย ใบเขาจะกลืนดอกเลยพี่น้อง นี่ครับ บัดการให้น้ำ จากนี้ไปเฮาสิให้น้ำแทบสิบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าความชื้นในอากาศสูง ก็ถือว่าชะลอการให้น้ำไปก่อนพี่น้อง ถ้าให้น้ำเสริมไปอีก ดอกเขาสิหดเลยพี่น้อง นี่ครับ ตาดอกแบบนี้พี่น้อง ตาดอกที่กลายเป็นตาใบทันทีเลยพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกดอก ออกดอกก็บ่สม่ำเสมอพี่น้อง การออกดอกก็คือ ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม ห่างกัน รุ่นแรกดอกบานแล้ว รุ่นสองกำลังดอกตูม อันนี้รุ่นสามกำลังเป็นไส้ปลาพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับรุ่นสาม นี่รุ่นสาม มีฮอดรุ่นสี่พี่น้อง นี่ครับรุ่นสาม รุ่นสามเป็นดอก ดอกก็งามพี่น้อง ดอกสวย ดอกอวบ ดอกอ้วน ก็ตัวนี้ก็ชะลอการให้น้ำครับพี่น้อง อันผู้ใดอยากให้ก็ให้บางๆ รอบทรงพุ่มเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งส่วยหน้านี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกก็ประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่ 50% ของสวนพี่น้อง อยู่นี่มีประมาณ 70-80 ต้นก็จะได้ประมาณสัก 40 ต้นที่มีความสมบูรณ์ ถ้าต้นใดบ่มีความสมบูรณ์ คือสะสมตาดอกบ่เพียงพอก็สิได้อยู่ประมาณ 50% พี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าไคอยู่ ถ้าอันจากนี้ไปเราต้องมีการสะสมตาดอกทั้งพื้นดินนะพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องทางเดชอุดมโทรมาว่าทางพุ้นทันได้ออกดอก เพิ่นใส่ปุ๋ยสะสมตาดอก นี่ครับ ผู้ใดบ่ออกดอกช่วงนี้ก็ถือว่าผ่านพี่น้อง หนาวมารอบนี้ก็ถือว่าออกดอกช่วงปลายเดือนก็สิพอดีพี่น้อง รุ่นสุดท้ายปลายเดือนก็ถือว่าหนาวสิซอยแล้วก็สิออกดอกสม่ำเสมอนี่ครับ เขาจะเป็นใบส่วนมากพี่น้อง ใบกลางทรงพุ่ม ก็ต้องทำใจพี่น้อง ปีนี้ได้ส่ำนี้ ปีหน้าต้องแก้มือพี่น้อง เอาข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ลิ้นจี่ นพ.1 ก็อากาศแปรปรวน เฮาก็ต้องเฮ็ดยากจักหน่อย ก็ปุ๋ย จากปุ๋ยสะสมตาดอก 0 52 34 เฮาต้องใส่ทั้งพื้นนำพี่น้อง 8 24 24 เปรียบเทียบกันพี่น้อง ก็ใส่ทั้งบนทั้งล่างก็ประมาณพี่น้องเนาะ ตอนนี้งดให้น้ำน้อยหนึ่งพี่น้อง รอสิ้นเดือนแล้วจั่งให้ พอหนาวรอบสุดท้ายมา เฮาจะเริ่มทยอยให้พี่น้อง มันจะขึ้นใบหลายพี่น้อง ให้น้ำแล้ว ตอนนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เกษตรหมูพอเพียงครับ การทำลิ้นจี่ปีนี้อากาศเปลี่ยน ทำยากหน่อยหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ